อันนี้คือน้องเจนเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นหนึ่งเดียวแต่ร้านไทรน้อยมาไทรใหญ่เราเนาะ อยากกินของอร่อยราคาถูกอาหารญี่ปุ่นชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านฮาจิโอเบนโตะค่ะ
นะมาได้ครับ
เรียนเชิญนะคะ
ราคาไม่ถึง100บางอย่างก็100ก็คือถูกกว่าโดยทั่วไปแหละ อร่อยด้วยคุณภาพดีด้วยครับผมขอบคุณครับ นี่ขายอะไรครับผม
ขายของเล่นค่ะ
ของเล่นตรงไหนครับโซน
ตรงโซนกลางเนี่ยค่ะ
จ้ะก็คือใครมาทักทายพี่ก็ได้นะเจอกันทุกเสาร์อาทิตย์ นี่ครับอาหารก็เริ่มทยอยเพิ่มมาแล้วเนาะตรงนี้ก็เป็นฮอทดอกทอดแล้วมีขาไก่ทอด แล้วก็มีตรงนี้อะไร นี่ครับ นี่ดูพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดของบ้านเราเนาะ นี่ครับก็คือนานๆปีหนึ่งเราจัดงานสังสรรค์ กันทีหนึ่งพ่อค้าแม่ค้าได้มารู้จักกัน
อ๋อทุกวันไม่รู้จักกัน
การนี้แม่ค้าขายแล้วจ๊ะ
ขายสลากกินแบ่ง
คุย ขายพื้นที่เสี่ยงเนาะชื่อร้าน
ลุงกับป้า
ลุงกับป้าเนาะมาเจอกันได้นะใครอยากถูกวันที่หนึ่งไหม เดี๋ยวเรามาคุยกับพ่อค้าแม่ค้าตลาด น้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่แล้วเนาะโซนอร่อยรสซุ้มมังกรพี่ขายอะไร
แว่นตาวินเทจค่ะ
แว่นตาวินเทจ
เลนออโต้
เนาะ อ๋อ
แสง
แล้วคุณยายขาย
ไหนไม่มียายค่ะพี่ค่ะ
คุณพี่ขายอะไร
อ๋อขายลอตเตอรี่ค่ะ
อ๋อคุณพี่ขายไอ้ของเสี่ยงของเสี่ยงเนาะของเสี่ยง
จ้า จ้า จ้าไม่เถื่อนค่ะขอให้ถูกรางวัลทุกคนค่ะ
จ้านี่ยายแกเป็นคนที่อารมณ์ดีนะ
จ้า
ถ้าใครมาเที่ยวตลาดน้ำไทรน้อยมาอุดหนุนแกนะขายลอตเตอรี่อยู่ข้างร้านอาหารญี่ปุ่น ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวท้าวอุเทน
จ้า
นี่
ขอบคุณมากเลยค่ะและอวยพรให้พอๆด้วยค่ะ
จ้า พี่ ขายอะไรจ้า
ขายน้ำส้มน้ำข้าวโพดค่ะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อจิ๋มค่ะ
ก็มาอุดหนุนได้นะอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงไหน
มันโซนหน้าร้านอุเทน
ป้าอุเทน
ป้าอุเทนป้าอุเทน
นี่ตรงนี้พี่ชื่อ
แหม่มค่ะ
พี่แหม่มเนาะ พี่แหม่มนี่มีคนเห็นหน้าเห็นตาเยอะละเพราะว่าคน
ทุกปี
ดูวิวเยอะอยู่ นะนี่มาทักทายกันได้พี่แหม่มก็ขายเสื้อผ้าใช่ไหม
ค่ะขายเสื้อผ้า
ครับผม
อยู่ตรงหน้าก๋วยเตี๋ยวเรือท่าอุเทนค่ะ
ครับ นี่โทษทีนะครับไม่ค่อยรู้จักเลยขายของตรงไหนกันครับเราไปเคลียร์ก่อน
อยู่ร้านไข่มุกอันดามันครับ
ร้านไข่มุกอยู่ข้างในนะครับ
ข้างในครับ
อยู่โซนแม่น้ำเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงเฮียขายดีไหม
ก็เล่นได้เรื่อยๆครับ
เฮียชื่ออะไร
ชื่ออ้อครับ
ชื่ออ้อก็ใครมาเที่ยวร้านน้ำไทรน้อยมาทักทายกันได้นะนี่มาด้วยกันเนาะ ร้านเดียวกัน เหรอโอเค
อันนี้
ฝากร้านได้เลยจ้ะ
ร้านข้าวหมกไก่ ขนมจีนทางภูเก็ต ฝากร้านด้วยนะคะ
นี่คนสวยคนนี้
ร้านแอนนาค่ะ ร้านดอกไม้แอนนานี้ก็มีร้านมีพลอยก้อนจิวเวลรี่ด้วยค่ะ
ร้าน
เชิญนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
คนสวยที่สุดใน
จริงเหรอ
ใช่ไทรน้อยเนี่ยนะ
ที่สุดในซอย
ที่สุดในเอเชีย
ในเอเชียใน อย่านั่นน่ะ ลืม
พี่คุณพี่ขายอะไรครับ อ๋อนี่แฟนพี่แอนนาเหรอโอ้โหไม่แนะนำรู้จักเลย ที่ว่าเราทำไอ้นั้นด้วยไหมพี่ทำไอ้พวกป้ายไวนิล inkjet ใช่ไหมโอ้ชีพเก่าผมเลย เป็นไงพี่ตอนนี้งานเยอะไหม พี่ฝากไอ้ร้านเราหน่อย inkjet เลย
ปัดไปเลยพี่ไม่ใช่
ยายขายอะไรจ๊ะ
ขายผักสลัดจ้ะ
ผักสลัดอยู่ช่วงไหนครับคุณยาย
อยู่ข้างในค่ะ
ข้างในเนาะนี่ถ้าไม่มีงานเลี้ยงเนี่ยเราไม่รู้จักกันนะ
กิจสุวรรณฟาร์มจ้ะ
โอ้กิจสุวรรณฟาร์มอ๋ออยู่ตรงนี้เนาะ
จ้ะอยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อนี่น้องเขาก็คนคอยช่วยเนาะ
น้ำสลัดอร่อยนะคะ
ครับ
จ้ะ มีทุกอย่างค่ะผักสลัดค่ะ มี red มี oak มี green มี butter
ปลอดสารพิษป่ะ
ปลอดสารปลอดสารที่คะ
ปลอดสารสารไหนสารลงข้างล่างหรือขึ้นบน
ไม่รับประกันปลอดเชื้อนะ
ขอบคุณมากครับคุณยายคุณยายชื่ออะไร
กิจสุวรรณฟาร์มค่ะ
กิจสุวรรณฟาร์มเนาะครับผมมาเที่ยวน้ำไทรน้อยมาไทรใหญ่มาหากันได้นะ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นร้านอีกกลุ่มหนึ่งเนาะนี่พวกร้านนั่งอยู่เนี่ย น้อง ขายอะไรคะ
เค้กค่ะ
อะไรนะ
ใส่เค้กค่ะ
อ๋อขนมเค้ก
จะมาหายตอนจะมาหายกระดกพี่ตอนกระดกกันยา
ไม่ขายอยู่ ตอนไหนลูก
ข้างร้านของเล่นค่ะ
กำลังของเล่นเนาะตรง ลงสะพานมา ลงสะพานโค้งจากฝั่งตรงข้ามวัดไทรใหญ่เราเลยเนาะเดินลงมามาเจอน้องเลย มีคนเดียวเลยครับที่สวยที่สุด ในตลาดน้ำเราเนี่ย
หนูก็ไม่ปฏิเสธ
แล้วน้องขายอะไร
ห่อหมกย่างค่ะ
หมกย่างอะไร
ห่อหมกย่าง
ห่อหมกย่างอะไรครับมีอะไรบ้าง
อ๋อมีกุ้งมีปู ปลากระพงรวมมิตรหลายอย่างค่ะ
แต่ที่ขาดไม่ได้คือแป้ง ใส่ไหมใส่ไหม
จริงๆไข่ขาว
ไม่พริกเกลือใส่ไหมพริก
มีหมดค่ะพริกแกงกลมกล่อม
ฝากร้าน ชื่อร้านด้วย
ห่อหมกทะเลย่างค่ะจริงห่อหมกทะเลย่าง
นี่มาเจอน้องก็ได้ครับผม
มาเจอเลยค่ะ
โซนไอ้ลอยลอดซุ้มมังกรแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ว อ๋อนี่
ร้านเมี่ยงคำค่ะ
ร้านเมี่ยงคำของพี่ร้านเมี่ยงคำอ๋อร้านคุณยายนี่ดูร้านกันนะครับเนี่ยสีแดงนี่มาเจอเลยป้ายใหญ่มากร้านเมี่ยงคำเนี่ยใช่เมี่ยงตั้งถาวรนะครับ แล้วมีเจ้าแรกเจ้าเดียวในตลาดน้ำไทรน้อยเรานะแล้วอร่อยที่สุดอ่ะ
จ้า
แล้วพี่นั่นแหละครับ
ของเล่น
ของกินพูดไป
ไปแล้วอ่ะ
โอ้โทษทีจ้ะลืม
ของเล่นเหมือนกันครับผม
โอ้พี่คนนี้ของเล่นก็คือว่าอยู่เชิงสะพานแหละ
ครับเจ้าเดียวลงมาก็เจอ
ใช่
เด็กก็วิ่งมาชนอย่างเดียว หนีไม่พ้น เด็กน้อย
นี่ของลุงคนนี้แกเป็นคนที่อยู่
ขายกระดาษ
ขายของที่แกขายคือของที่กินไม่ได้แหละ แต่คนก็ชอบซื้อจังเลยเพราะอะไรเนี่ย
ขายฝัน
ขายฝันอ๋อ ก็คือพื้นที่เสี่ยง
ไม่ก็เสี่ยงกันหน่อย
ต้องเสี่ยงเนาะ
สุ่มเสี่ยง
สรุปแล้วลุงขายอะไร
ขายกระดาษ
กระดาษคืออะไร
ลอตเตอรี่
แล้วพระมหาลุงชื่ออะไร
พี่จอร์ด
พี่จอร์ดแล้วชื่อเล่น
พี่จอร์ด
เล็กเปียก
แล้วก็ลืมไปแล้วเปียก
โอเคมาหาแกเลยนะพี่จอร์ดตอนนี้แกเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแกเลย ลืมชื่อภาษาไทยไป อ้าวพี่จอร์ดฝากร้านหน่อย
ร้านลอตเตอรี่ อยู่ขายตลาดน้ำไทรน้อยก็ขายไม่เกินราคา
ครับก็คือ แกจะขายอยู่ 80 90 หรือว่าถ้าเกิดว่าวันออกนี่อาจจะเหลือ 70 นะ
80
80 แกขายอยู่หน้าของไอ้ร้าน
เด็กเส้นอุบล
เด็กเส้นอุบลครับผมขอบคุณมากครับ
อะไรนะ กิฟฟี่ กิฟฟี่ มีอยู่ในกระเป๋า
อาหารเริ่มอยู่ท้องแล้วนะครับ ย่อย ตอนนี้เราจะมี
ขนมจีนไหม
แม่ค้าคนนี้ขายอะไรครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ชื่อร้าน
ท่าอุเทน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำท่าอุเทน นี่คือใคร แม่ออ
แม่ออ
ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
ฝากร้าน ที่วัดไทรใหญ่นะคะ อย่าลืมมา ไหว้พระที่วัดไทรใหญ่แล้วก็แวะมาทานก๋วยเตี๋ยวท่าอุเทนด้วยนะคะ
แต่ว่าที่จำนองอยู่ ที่ดินเป็นชุดกุดเขียว แจกใหญ่มาก
นะครับท่านแรกนะครับท่านแรกมาแล้วนะครับ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ นะครับห้องน้ำออกมาเลยนะครับห้องน้ำ
ได้รับเกียรตินี้ค่ะ
ได้รับอยู่เป็นแม่บ้านเหรออ๋อทำกับข้าวอยู่นะครับ
เอาไหม
อะไรนะ ท่านที่สองนะครับท่านที่สอง
เอาเก็บไว้ต่างหาก
ร้านกิ๊บเก๋นะครับกิ๊บเก๋ กิ๊บเก๋มาไหม
เก๋ไม่มาเก๋ไม่มา
ของคนแรกก็ไม่พอ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเดี๋ยวแก้คุณตุ๋ยอยู่เลย
แอนนานะครับร้านแอนนา ร้านแอนนา
เด็กเส้นอุบลออกมาแล้วนะคะร้านแอนนา คนสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายนะครับสุดท้าย นะครับ ร้านกิจสุวรรณนะครับสุดท้าย
ร้านกิจตัวต้องส่งตัวแทนนะคะห้ามไม่ให้ยืนพิธีกร
ก่อนเชิญครับมาแล้วนะครับ
เกมหมูเด้ง เกมหมูเด้งเดี๋ยวจะมีสาธิตนะคะเชิญด้านหน้า
ขยับลงมานิดหน่อย
ด้านหน้าเดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยเผื่อใครจะไม่ได้รู้จักกันอยู่มาปีนึงเห็นหน้าเห็นตาเดินผ่านกันอาจจะไม่รู้จักกันวันนี้เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยนะคะ เชิญแนะนำตัว
ตัวเล็กยืนนี่นะครับ
ชื่อลูกชื่อ
6 คน
ชื่ออะไรให้เขาเรียกห้องน้ำ
2 3 4 5 6
นกกับ
นกน่ารักเนาะ
น่ารักค่ะ
ท่านต่อไปค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อออมครับผม
เซาหลินป่ะมาจากเซาหลิน
ไหนครับ
มาจากร้านจับยวนครับ
เซาหลินเหรอ
เขาชื่อเด็กเส้นอุบล โดนหักโบนัสแล้วเดือนนี้วันนี้หักติ๊บแล้วพูดชื่อร้านผิดเชิญค่ะ
กุ้งค่ะมาในนามร้านกิ๊บเก๋ค่ะ
ท่านต่อไปเลยค่ะเอาน้องหนูพูดยาวๆเลยจ้ะ
ร้านไหน
ร้านอะไรจ๊ะ
ร้านฮาจิ
ฮาจิ
เก๋เหรอ
โอเบนโต
นี่
อ๋อ
น่ารักมาก
เกินมาคนหนึ่ง
ร้านดอกไม้แอนนา
ได้ครับ เกินนี้ลูกยืนตรงนี้นะลูกนะ
คนนี้เขาไม่พูด
เชียร์เต็มที่เลย
ร้านกิจสุวรรณฟาร์ม นะคะพิธีกรอยู่นู่นเจ้าของ สู้ค่ะมาจากเจ้าของอยู่นู่น
ขอบคุณค่ะ
ข้างในเนี่ยจะมีลูกปิงปองอยู่นะครับเขย่ายังไงก็ได้ลูกปิงปองหล่นให้หมดนะครับ แล้วเขย่าให้หล่นนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง
ได้นะครับ
เขย่ายังไม่หลุดเลย
ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนไม่ให้เปลี่ยนตัวแล้วไม่ให้เปลี่ยนตัวแล้วไม่ให้เปลี่ยน เอามาได้ ไม่ได้เดี๋ยวให้กรรมการมัดนะคะจะได้คุยกันเนาะเชิญค่ะ กรรมการตรวจสอบปมด้วยนะคะ
ใครอยากเห็นตัวเองเข้าไปดูที่ช่อง YouTube ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับ ใช่กด subscribe ให้ด้วย เดี๋ยว ปีหน้าเดี๋ยวหลานเท่าเทนจะแจกไข่ 2,000 แผง แล้วก็เอาบัตรไปให้แต่หลานแล้วก็ ใครซื้อของก็ได้ของมาต้องถูกวันที่ 1นะ
2 นาทีนะครับ2 นาทีพอนะครับเพราะว่า เนาะ1 2 3เริ่มเลยนะครับ เล่นเลยเอาเลย หนึ่งลูกแล้วหล่นนะครับ
คนที่บอกว่าไม่หลุดจะออกเยอะกว่าเพื่อนเลย
โอเค ช่วยเก็บไข่หน่อยเก็บ ไข่เอา เก็บไข่เก็บไข่ ไข่ใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวไข่แตก เชียร์กันหน่อยครับเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อย อาการสัมภาษณ์หน่อยการสัมภาษณ์หน่อย
บอกชื่อร้านเดียว
เหลือกี่ลูกครับเหลือกี่ลูกอันนี้เหลือกี่ลูก
กรรมการดูให้นะคะ
ร้านเด็กกี่ลูกบอลเหลือ
รูเล็กมากเลยค่ะ
พี่แอนพี่แอนแสดงว่าเอวหมดสภาพแล้วเนี่ย
ทายว่าเหลือเท่าไหร่ พี่เหรอคนเนี้ยคนนี้ทายเหลือเท่าไหร่ สองคนนี้เดี๋ยวให้เด้งใหม่วัดเดาใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยคนอายุสูง ไม่ไหว
เดี๋ยวเฮียหารางวัลปลอบใจให้คนวัดเดาเสื่อมหน่อยนะคะ เหลือเยอะมาก
เอาเดี๋ยวเอางี้แล้วกัน คนชนะก็คนสุดท้ายได้
เดี๋ยวยังไม่หมด มาแก้ตัวนะคะ ก็ได้เสื่อมรับรางวัลภูมิใจมาก6 ลูกแรงไม่ติด ไม่ใช่อันนี้เขารางวัลเหลือ6 ลูก
เดี๋ยวคนละหนึ่งเลย
ได้รางวัลใหญ่อันนี้น้อยปลอบใจ
น้อยๆก่อนปลอบใจ
ทุกคนที่มาร่วม รางวัลนะคะ เขาตกลงเขาไม่ ตกลงเอาไงเอ่ยคู่นี้หมดพร้อมกันเอาไงเอ่ยคู่นี้
เขาห้องน้ำก็ไม่ไหวแล้ว นะครับมอบเลยนี่ก็คนแรกนะครับวันนี้คนที่สองที่หมดให้ตัวเล็กหน่อย
พี่เราพี่เรา
นะครับ ทีมลูกถือลูกโป่งคนละลูกหัวหน้าทีมหัวหน้า ทีม ถือลูกโป่งคนละก่อน นะครับ กติกานะครับ กติกาอันที่หนึ่งนะครับกติกาที่หนึ่งในแต่ละทีมทีมละ3 คน3 คนเนี่ยวางแผนกันให้ดี ทำยังไงก็ได้อย่าให้ลูกโป่งห้ามจับนะครับให้ลูกโป่งมันลอยอยู่ข้างบนตลอด นะครับคนแรกให้มาเลือกเสื้อผ้าไปใส่ นะครับแล้วแต่ใครจะ ใส่เสื้อนะครับใส่เสื้อ
ฟังกติกาก่อน
ฟังกติกานะครับ
กติกาก่อน
หนึ่งก็คือให้ลูกโป่งลอยอยู่อย่าห้ามตกพื้น ถ้าตกพื้นคือออกทันทีนะครับแล้วก็ เลือกคนที่อยากมาใส่เสื้อผ้าก่อนก็คือใส่เสื้อก่อนนะครับพอใส่เสื้อเสร็จปั๊บเปลี่ยนคนใส่กางเกง นะครับพอใส่กางเกงเสร็จปั๊บคนสุดท้ายก็คือใส่ถุงน่อง ถุงเท้าใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้านะครับใส่ถุงเท้าคิดกันดีว่าจะให้ใคร ใส่ถุงเท้าจะให้ใครใส่เสื้อจะให้ใครใส่กางเกงนะคุยกันได้ดีแต่ ครับ
ให้น้องดูหน่อย อาจจะสาธิตนะคะคนแรกที่ใส่เสื้อนะคะ ประมาณนี้
ส่งให้คนที่สองเลยเสร็จแล้วผมส่งเลยกางเกงเอากางเกงกางเกงครับคนถือลูก
ใส่ได้เลยส่งเลยส่งเลย
มากางเกงเลยครับมาคนที่ถือลูกโป่งมากางเกงเลยรับกางเกงเลยครับเสร็จแล้วมารับกางเกง รับกางเกงนะครับไม่ได้รับกางเกงเลี้ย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 งตกแล้วตกแล้วตกแล้ว หนึ่งทีมนะครับหนึ่งทีม เอาอยู่ใส่ได้นะครับกางเกงครับกางเกง
โยนขึ้นสูงสูง
ถุงเท้า
โยนสูงสูงเลย
ถุงเท้า
โยนสูงสูง เอาไปส่งต่อส่งต่อ
เอาถุงเท้าเลยครับเอาถุงเท้า เอาถุงเท้าเอาถุงเท้า
ทีมใส่ดิทีม
เร็วๆเหลือทีมนึงแล้วกางเกงไปไหนแล้วครับอีกทีมนึง เลี้ยงดีๆนะครับใส่ถุงเท้า มาประจำแล้วลอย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 ไปนี่ดูดูดูด้วยนี่ดูดูดูด้วยดูด้วยเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยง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 ไปไม่ไปไหนแล้วเข้าเรือนไทยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง ครับผมนี่นะครับถุงเท้ายัง เลี้ยงไปเลี้ยงมาใส่เลี้ยงเดี๋ยวชนะนะครับเอาแล้ว จบจบจบอีกข้างนึงอีกข้างนึงอีกข้างอีกข้างนึงแต่นี่ลูกโป่งจะตกแล้ว โน่นจากโน่นจากโน่นแล้วเป็นเวลาจอดรถแล้วครับหนึ่งท่านเวลาจอดรถแล้ว
โอเค ทีมนู้นชนะพี่ชาย
มาเลย เลี้ยงเลี้ยงถุงเท้านี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงด้วยเลี้ยงลูกโป่งไปด้วยไม่ต้องเลี้ยงแล้ว
ตรงนี้ตกแล้วทีมนู้นชนะทีมสีนี่สีส้มสีส้มตกสีส้มตกล่าสุดฮะสีส้มตกล่าสุด
เขาเลี้ยงถุงเท้า ถ้าทีมเหมือนเดิมครับถ้าทีมเหมือนเดิมดูดิว่าทีมไหนได้ครบบ้าง ดูได้โน่นโน่นทีมภูเก็ต
ใครมันเป็นคนคิดเกมแบบนี้อ่ะ
นะครับ เข้าแถวด้วยครับทีมไหนได้ครบบ้างครับ ทีมไหนได้เข้าแถวทีมเข้าแถวทีม เข้าแถวทีมแล้วครับ ได้ครบทีนี้ ขาดถุงเท้า ขาดถุงเท้า
ทุกอย่างอยู่ในกล้องนะ
เป็นผู้ชนะสองทีมอีกแล้วเอายังไงดีเฮีย
เมื่อกี้3ทีมเนี่ย ที่ได้ครบ
มีการแข่งขันขึ้นนะคะเพราะจัดที่นี่แหละ
3 2 1เริ่มครับเอาแล้วตอนนี้จะเริ่มเลย
คือวางแผนแก้เพื่อนนะคะประเด็น
เด็กครับแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ดูแล้วนะครับยกขึ้นนะครับอ๋อนี่แขนได้สองแขนแล้วครับสองแขนสวมคอแล้วมองไม่เห็นนะครับสวมคอแล้วแล้วปิงปองไล่ลูกปิงปองมาเอากางเกงนะครับ
ตบแรงๆสูง
ได้หนึ่งขาแล้วได้หนึ่งขาแล้วได้หนึ่งขาแล้วได้สองขาแล้วเอามาเลยหยิบมาหยิบมาเลยมาเสื้อหยิบมาเสื้อเร็วหยิบมาเสื้อเอาไปไหนแล้วเอาเชียร์เชียร์
จบเกม
ไปไปเอาได้หนึ่งแขนแล้ว
ไม่
ทีมละ3คน ทีมละ3คน
พี่ชินนี่ข้างในมีทอง
ทีมละ3คนคือ
เนี่ยเปิดมาสีทองเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวว่าอะไรกันครับพี่
ไป
ที่สองรับรางวัล
ไปแก่ข้างในจะตกใจมีซองมีเงินอยู่ข้างใน
มีเบอร์อะไร
ที่สองรับรางวัลด้วยครับที่สอง
สองรางวัลค่ะ
ที่สนับสนุนเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ถูกค่าปรับนะครับ ไปนะฮะอันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยที่สนับสนุนมามีใครบ้างครับ ตบมือให้หน่อย
ไปแล้วนะครับสุดท้ายในรอบนี้นะครับ สุดท้ายในรอบนี้นะครับพร้อมที่จะ ต่อไปด้วยนะ
อันนี้ใส่แล้วแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จคำนี้เราดึงออกให้ทีละ ทีละใบ เดี๋ยวไปนู่น
เอาแค่คำเดียวอันเดียวเดี๋ยวอันนี้คำสมมุตินะคะ ก็จะคัด1คนนะคะที่มีความรู้ความสามารถนะคะจะสวมมงนะคะและอีก4คนนะคะก็จะเข้าแถวนะคะแล้วก็ให้ใบ้คำตรงนี้ให้คนที่สวมมงเนี่ยตอบให้ถูกถ้าคนที่สวมมงตอบถูกใครได้เยอะสุดก็จะได้ค่ะทีมใช้เวลา3นาทีนะคะทีมไหนตอบได้เยอะที่สุดทีมนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ
ไม่คนที่ตอบมันหันหลังให้ป่ะ
ไม่หันให้อยู่ต่อหน้ากันนี่แหละแต่เขาจะไม่เห็นไงเราเนี่ยหนูเนี้ยหนูก็จะไม่เห็นตัวเอง ห้ามพูดแบบข้างหลังพูดแบบอย่างเงี้ยปากโปกเลยนะคะ
พูดคำที่อยู่ในป้าย
ห้ามกองเชียร์ด้วยห้ามกองเชียร์
ห้ามกองเชียร์พูดนะคะเพราะแต่ละคนจะได้คำไม่เหมือนกันคนที่อยู่ในแถวคนอื่นก็ไม่ใช่มุบมิบมุบมิบส่งภาษาปากอะไรเงี้ยใบคำไอ้อ่านปากยังไม่เอานะคะ เดี๋ยวอันนี้จะให้แข่งว่าจะได้ไม่เห็นเนาะ 3 นาที3 นาทีใครได้เยอะที่สุด
พี่ตั้มจับเวลาใช่ไหม
ใช่
ง่ายๆ
เดี๋ยวขอคัดผู้เล่นก่อนนะคะ
โอเค
นี่ค่ะ ให้บูมทีมก่อนให้บูมทีมก่อนให้
ตกลงกันได้ยังครับ ให้ทายคำให้ทายคำให้ทายคำ ให้ทายคำ เดี๋ยวรอ
ให้บูมทีม
อ้าวทดสอบความพร้อม ทั้งหมด
โอ้ย ไม่ย่าเสียแรงเลย
มีหมูมี
เดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวเวลาหมด ระวังเวลาหมด
หัวป้าหัวป้าหัวป้า
นี่มันร้อนเนี่ย
ก็ทำอะไรก็ร้อนทำอะไร
ยวนยาแน่
ยกให้เลยนี่ยกให้เลย
หมดเวลายัง
เอเชียมีเอเชียต้องมีอะไรคะ
เอเชียยุโรป
และอีกยุโรปก็จะยุโรปอะไรมีอะไรคะ
อเมริกา
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจ้ะ
เอ้าเฮ้ยเรายังไม่อยากเลิกเลย
ไม่ก็ต้องใช้เฮียทั้งสองคน
โอ้ย เขาจะให้พี่เขาจะให้พี่ เอาขันนี่ขนาดกูยังไม่เมานะ เมาจะขนาดไหน
จ้าเข้ามาที่หน้ากล้อง ลุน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 
ต่อไปนะครับ
น้ำส้มคั้น
น้ำต่อไปนะครับน้ำส้มคั้นครับน้ำส้มคั้นนะครับ
ส้ม
น้ำส้มคั้นมารับรางวัลหยิบรางวัลมา น้ำส้มคั้นนะครับมีไหมครับไม่มีผ่านนะครับ มีไหมครับน้ำส้มคั้นครับน้ำส้มคั้น น้ำส้มคั้น น้ำเดือ
จำชื่อร้านเองไม่ได้
แล้วนะครับน้ำส้มคั้นนะครับ น้ำส้มคั้นนะครับรับไปก่อนนะครับ รางวัลต่อไปนะครับรางวัลต่อไป รางวัลต่อไปนะครับตามหน้าตึกครับตามหน้าตึกนะครับมารับได้เลยนะครับตามหน้าตึก อ้าว เอา ไปกระทะนะครับกระทะยกมาแล้วหยิบมาแล้วเป็นกระทะครับเป็นกระทะหยิบมาแล้วนะครับรางวัลต่อไปนะครับ แอบอร่อยครับแอบอร่อยครับ รางวัลต่อไปแอบอร่อย
จ่ายไปเยอะครับจ่ายไปเยอะ
รางวัลต่อไปครับรางวัลต่อไป รางวัลต่อไปครับหยิบไปยัง หยิบมาแล้วนะครับท่าอุเทนครับท่าอุเทน ท่าอุเทนครับท่าอุเทน รางวัลด้วยท่าอุเทนครับท่าอุเทน
โอเคสลาสิบ สลาสิบ
รางวัลต่อไปนะครับรางวัลต่อไป ขนมจีนภูเก็ตครับขนมจีนภูเก็ต สวยสุขครับ รางวัลต่อไปนะครับสวยสุขมารับรางวัลก่อนนะครับ รางวัลต่อไป
ลาดหน้า
ลาดหน้าโบราณนะครับมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่นะครับ มีหมดเลยนะครับตอนนี้อยู่ใต้สะพาน นะครับ
ปฏิเสธได้ไหม
ปฏิเสธได้ไหมรับ รางวัลต่อไปนะครับอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ร้านประจำ
ประจำยังไม่มา
ประจำไม่มาเหรอมาประจำก็มาประจำ ต่อไปนะครับ
มีร้านเดียวขายของไม่เคยขาดทุน เนี่ยขายของไม่เคยขาดทุนเลยร้านเนี่ย
แต่ว่า
ได้กำไรตลอด
อ๋อได้ใหญ่กำไร
รางวัลต่อไป AJ Shop นะครับมารับเลยนะครับ AJ นะครับ รู้สึกทองยังไม่ออกใช่ไหม ทองไม่มีหรอ
ทองจะให้ทองจับ5 ทุ่มใครกลับบ้านก่อนก็อด ทองจะจับตอน3 ทุ่มนะคะใครมีธุระกลับก่อนได้เลยนะคะ
เฮียหยุดให้ก่อน
ไม่ไปเลย
มีเกมไหม มีเกม ไม่ได้ต่อเนื่องอีกรอบนึง
14 15 16 19
เอาสามัคคีไม่แกล้งกัน
เป็นใจเดียว
คนละทาง
ไม่ไป
เอาได้